สวัสดีครับ ทีมงานทุกๆท่านนะครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้าและอะไหล่นะครับผม ก็ทริปวันนี้นะครับผมก็พามาซ่อมนะครับ เครื่องซักผ้า แอล จี นะครับเครื่องซักผ้า แอล จี นะครับตัวนี้ก็คือมา service บ้านลูกค้านะครับมา service บ้านลูกค้านะครับก็ ซักแล้วไม่มีแรงนะครับตัวนี้ บ้านเขาอยู่หลายคนนะครับเขาใช้ประจำนะครับก็เปลี่ยนสายพานไปนะครับผมแต่ก็มีอาการอีกหนึ่งอาการนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือเวลาบิด ดึงน้ำแล้วลูกบิด ลูกบิดตำแหน่งที่ดึงน้ำมันดีดกลับเองโดยที่น้ำยังไม่หมดนะครับคือต้องคอยคอยยืนจับไว้จนน้ำหมดนะครับผมตัวนี้ก็ มาซ่อมกันนะครับผมก็อันดับแรกนะครับก็เปลี่ยนสลักนะครับเปลี่ยนสลัก ก็คือสลักตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่จบนะครับ เรายังไม่ได้เทสนะครับแต่เราสังเกตเห็นบาร์ บาร์ตรงนี้นะครับ บาร์ตรงเนี้ย ที่ไอตัว ตัวไอ้เงี้ยงเนี้ยมันจะมาลงในร่องตรงนี้นะครับ นะครับมันอยู่ในร่องนะครับมันก็จะล็อกอยู่ในร่องนะครับแต่ตัวนี้นะครับไอตัว body ตรงเนี้ยมันเริ่มสึกด้วยนะครับ มันเริ่มสึกด้วยเนื่องจากการเสียดสีนะครับเวลาบิดไปบิดมานะครับก็ให้เสริมเสริมคานตรงนี้นิดนึงนะครับเสริมคานตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับผมทำยังไงนะครับ ก็ให้ท่านเตรียมนะครับ กาวร้อนนะครับ กาวร้อนแล้วกาวอีพ็อกซี่นะครับแล้วก็ cable tie ขนาดสี่นิ้วนะครับให้เป็นขนาดสี่นิ้วนะครับจะทำง่ายนะครับผม สี่นิ้วแต่ถ้าหกนิ้วก็น่าจะได้นะครับความหนาก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ ให้ตัดปลายนะครับให้ตัดปลาย cable tie ประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับนี่เนี่ยตัด นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับตัดนะครับ อันดับต่อไปนะครับให้ใช้กาวร้อนนะครับ กาวร้อนหยดตรงที่ ที่ตรงนี้นิด ก็คือเราจะมาแปะตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ครับเราจะแปะเสริมตรงนี้นั่นเอง นี่นะครับ ก็จะมาเสริมบ่าให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้บ่ามันทรุดมันสึกมันก็เตี้ยพอเตี้ยปุ๊บเวลาตัว ตัวไอ้เขี้ยวมาลงร่องปุ๊บมันก็ไม่ล็อกนะครับเพราะบ่ามันต่ำนะครับ ครับเราจะมาทำการ เสริมบ่านะครับเสริมบ่านะครับ แล้วก็ร้อนแตะไปนิดนึงนิดเดียวพอนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้วางลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสริมบาร์นะครับ โอเคประมาณนี้ตัวนี้นำไปก่อนนะครับ มันก็ประมาณนี้นะครับไอ้ปลายฝั่งนี้ให้เสมอกับร่องร่องนะครับมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับร่องไอ้ที่ว่าบาลงไปอยู่ใน เวลาเราบิดนะครับ ไอ้ตัว เงี้ยงเนี้ยมันก็เข้าไปอยู่ในรูนี้มันก็จะล็อกด้วย ร่องตรงนี้นะครับผมแต่ตัวนี้ไม่ล็อกเพราะว่าร่องฝั่ง ฝั่งที่เราบิดไปบิดมาเนี่ยมันสึกนะครับเราเลยต้องมาเสริมนะครับ แล้วก็ใช้กาวนะครับ กาวอีพ็อกซี่นะครับแบบผสมนะครับ เอาแค่ผสมแบบแค่อย่างละนิดนะครับอย่างละเท่าเม็ดถั่วเขียวนะครับนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับ ไอ้ตัวนี้เราผสมไว้แล้วนะครับ อีพ็อกซี่ช่วยในความแข็งแรงนะครับผม ช่วยในการให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ อีพ็อกซี่ก็ทาเสริมไปตามขอบนะครับ เสริมลงไป จับเสริมไปเสริมไปข้างๆ ประมาณนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเพราะตัวนี้มันต้องรับน้ำหนัก เวลาบิดไปบิดมานะครับผม ประมาณนี้ มันจะแห้งช้าสักหน่อยนะครับอีพ็อกซี่ตัวนี้ แต่พอแห้งแล้วแข็งมาก นะครับเสริม โอเค ขอบฝั่งนี้ก็ต้องแต่งให้มันนูนๆหน่อยนึง นะครับ เพราะเดี๋ยวไอ้ตัว สลักวิ่งมาโดนแล้วมันก็จะ ถ้าเจ็บปลายแหลมๆนี่มันก็จะสะดุดนะครับแต่งหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้แห้ง นะครับ ทิ้งไว้แห้งแล้วค่อย test นะครับค่อยประกอบค่อย test นะครับ อย่างน้อยสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเสริมบาร์ เสริมบาร์ของตัว บิดถ่ายน้ำทิ้งนะครับกรณีกรณีที่ท่านบิดแล้วดีดกลับเองนะครับหรือเปลี่ยนสลักตัวนี้แล้วยังไม่หายนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับผมลองดูนะครับ ก็ถ้าเราใช้ cable tie ให้ใช้สี่นิ้วนะครับถ้าใหญ่กว่านี้มันจะแบบ ใหญ่ไปอะไรจะหนาไปนะครับก็เดี๋ยวเวลาบิดจะมีปัญหานะครับตัวนี้เราจะใช้แค่สี่นิ้วนะครับ ตัดเอาหางเอาหนึ่งเส้นนะครับ แปะกาวลงไปกาวร้อนนำลงไปก่อนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ โอเคก็ทริปนี้ก็สั้นๆนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เราก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้ครับผมขอขอบคุณครับ